กันนะพี่น้อง ยั่วๆยั่วๆพี่น้องขนมจีนยั่วๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆเด้อวันนี้กินกับคุณนายแมวมานี่ คุณนายแมวแมว สองถาดเลยพี่น้อง ถาดสีชมพูคือกันพี่น้อง
ความมันคือ
ตัวน้อยตัวใหญ่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเป็นบัวไล่ได้นี่นะ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้องวันนี้มากินขนมจีนพี่น้องเต็มถ้วยพี่น้องขนมจีน ใส่ถาดเลยพี่น้องนี่กับน้ำยาเนาะพี่น้องน้ำยาขนมจีนเนาะ นี่น้ำยาโอ้ยหลุดหลุดนี่ว่าคลิปปังเลยนะนี่หลุด ใช้อันตักน้ำเลย
มาเทละ
สวัสดีสบายดีคอยแทบไม่ได้ยินเสียง เอาบัวหน่อยได้ตังน้ำใส่
เอาคือบ่เทเลย
เทอย่างไรมันโอ้เสียงรถทีลายพี่น้องมานี่ เสียงรถลายมันนี่บึนๆอยู่พี่น้องเอ้ย มีตีนไก่นะพี่น้อง นี่พี่น้องตะกินไก่ มีสอง บ่วงใหญ่ๆเลยพี่น้องตั้งหน้า เทลงมันก็เปียกเปื้อนมาแล้ว นี่เทพี่น้องมาพี่น้องขนมจีนน้ำยาวันนี้พี่น้อง น้ำยาปลาทูพี่น้องจะตีนไก่น้ำแซ่บๆมาเด้อมาเด้อพี่น้องโอ้เสียงรถลายแพงพี่น้องมานี่ คือว่า2 ทุ่มรถยังไงบึนๆอยู่
มันเป็นไก่เขาสิหยุด คนเที่ยวมา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมองไปสุขุสุคน ไปกินไปอิ่มเลยพี่น้องมันไปอิ่มเขาพุ่นผู้บุกินเลยพี่น้องเปรียบดังบุญบุญนี่ ไผทำไผกระไดมันเองก็บุญบุญนี่ ยังลืมแล้วทับกันว่านะพี่น้อง เด้อพี่น้องพุ่นนะของแซ่บของแซ่บมาเนี่ย เต็มถาดเลยพี่น้อง ยาหลายๆ พุ่นนะ ใช้น้ำยาหลายๆพี่น้องแซ่บๆพุ่นนะ พุ่นนะพี่น้อง ยั่วๆยั่วๆพี่น้องขนมจีนยั่วๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆเด้อวันนี้กินกับคุณนายแมวมานี่ คุณนายแมวแมว งึงไหมคุณนาย แซ่บพี่น้อง
ได้กินแต่โดนแล้ว
เด้อเต็มถาด นี่พี่น้องผัก ผักหลายพี่น้อง ผักเต็มถาด พี่น้อง สองถาดเลยพี่น้อง ถาดสีชมพูคือกันพี่น้อง
ความมันคือ
ตัวน้อยตัวใหญ่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเป็นบัวไล่เลยนี่ดังเลยนะถาดความ โอ้แซ่บๆพี่น้องเผ็ดๆเลยอร่อยๆเลย มาเด้อ คำใหญ่ อืม นี่พี่น้อง คำใหญ่ บอกเป็นพี่น้องขยำ เดี๋ยวน้ำยาหน่อยใส่อีกหน่อย กินใส่จองเลยพี่น้องดัง อืม อืม ครับพี่น้อง ปิ
มาเด้อมาเด้อ กินกะปิ
พริกกะปิ เราล่างเราไทยเป็นเจ็บกกลิ้น
ได้เขาเกิดกะปิคือกัน
อืม ผักลายพี่น้อง
เอาบ่
พริกกะปิมาลองมึงมันจะเผ็ดแล้วนะครับ อืม อืม อืมครับ ลายแท้หมูเข้มแล้ว
แซ่บได้บ่
หมูเข้มแล้ว เอาพี่น้องพริกกะปิ คำเดียว
เผ็ดเลย น้ำตาแตก <laughs> น้ำตาแตกเลย
ท่านฤาษีมันกินแหละพี่น้อง ท่านฤาษีไปกินก่อนนะ <laughs> ตอนนี้แห้ง มาเลยพี่น้องแซ่บๆครับแซ่บ อยู่บ้านเฮาบ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเองนะเนี่ย มันกระดาษป่ะ หน่อย ขับรถคักแน่ครับ เผ็ด
กัดมาพริกหมาเดียวน้ำตาแตกเลย
เผ็ดมันรู้เหรอ ให้ไปแดกวะ
ใส่นะ
แซ่บเนาะ
มันพริกอันนี้เผ็ดแห้งแท้
เผ็ดเผ็ดพี่น้อง <coughs> กินพริกหน่อยเดียวก็เผ็ดมันเผ็ดแน่น้ำยามันเผ็ดอยู่แล้ว น้ำยามันเผ็ดอัน
มันพริกขี้หนูได้เลย
มันก็เลยเผ็ด
เผ็ด ขอกินน้ำ
แซ่บแซ่บพี่น้องใส่จ้องแล้วพี่น้องหน่อย นี่มันหน่อยโพดบ่หักบ่ถนัด มันบ่เต็มปาก ผักมันตอนใหญ่โพดมันลงปากพี่น้อง นะ มาเลยพี่น้องแซ่บ จะมาถาดหนึ่งเลยเนี่ย มาพี่น้อง เมื่อถาดแล้ว แซ่บแซ่บ สุดยอด สุดยอด
น้ำยาลาวเด้
ผักเทิมก็หล่น มา คนไทยเป็นขนมจีนเนาะคนลาวเป็นข้าวปุ้นข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง ตีนไก่ตีนไก่นี่เสิร์ฟคือกันละมั้งตีนไก่เออตีนไก่คือกันนะพี่น้อง <laughs> จะไปเดินตีนกบหรือมั้ง นี่อย่าง แซ่บมาก เปื้อน มีปุ่น เมื่อถาดพี่น้อง มาพี่น้องเต็มจองเลย เฮลตี้กินตีนไก่เบิ่งเนาะ มาพี่น้อง แซ่บ ยัง
เผ็ด การเอาพริกมาเดียวเผ็ด
แซ่บเนาะ แซ่บแซ่บกินไก่อ่ะ แซ่บ
เริ่มมาเด้อ คุณ ยาว
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้องกดกระดิ่งติ๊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 งนำเด้อพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่เฮาสิลงคลิปให้เบิ่งทุกวันเนาะพี่น้องโอเคพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องจบคลิป